อ่ะเรียบร้อยพี่ต๋องสวัสดีครับ
ดีครับผม
ขอสัมภาษณ์สักนิดนึงบริการที่นี่พอใช้ได้ไหมคุณพี่
โอ้โหสุดยอดครับผมแนะนำเลยฮะแนะนำ
ได้อยู่นะ
โอเคเลยครับ
จริงใจ
แล้วเฮียนี่เจ้าของร้านนี่น่ารักมาก
โอ้ใจดีแล้ว
ใจดีแถมสะบั้น
โอ้ขอบคุณมากครับไม่พอเราเจอ
ครับ
เอฟ ซี ที่คุยกันน่ารักน่ารักเราก็รู้สึกเราก็ยินดีที่จะให้นะครับ
อบอุ่นอบอุ่นครับอบอุ่น
ขอบคุณมากๆเลยอันนี้มาจบปีออสไปเนาะ
ครับผม
ผมแถมอะไรบ้างนะเยอะเนาะโอนทะเบียนภาษี น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แบตเตอรี่ใหม่
ของเหลว ขนส่ง
ส่งให้ฟรี
อ่า
แล้วก็อะไรกันน้ำมันเต็มถังอีก
อ่าใช่
แล้วก็เช็คยี่สิบสี่นาฬิกาให้ด้วย
โอเค
ไปส่งฟรีถึงบ้านเลยอ่ะไม่รบกวนพี่ต๋องขอบคุณมากๆสวัสดีครับยินดีดีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆอย่างดีอ่ะน้องนิวพาคุณพี่เขาวนดูซะหน่อยนี่มาจากที่ไหนนะ
โอ้โหขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับเฮีย ครับผมครับผม เอาแค่ตรงนี้พอเนี่ยแค่ตรงนี้พอ
ได้ได้ครับวนข้างหลังบางบัวทองใช่ไหมเอาไซน้อย
มันไปน้อย
อ๋อไซน้อย อ่ะเชิญเชิญเชิญลองสักนิดหนึ่ง แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักจริงๆนะ บอกเลยว่าฝนตกก็ทำอะไรพีพีไม่ได้ นะจ๊ะนี่ตกกันแบบอีลุงตุงนางนะฮะ ก็ยังขายครับเพื่อนๆ เอาคุณพี่ไปนั่งกันสักหน่อยฮะ ได้อยู่นะ โอเคให้แกไปวนข้างหลังนิดนึงนะครับ ลอง test หน่อยว่ามันยังไงกันนะฮะซื้อรถต้องได้ลองสักหน่อย โอ้โหนี่ก็มาลองรถกันกลางสายฝนเลยนะ พี่ต่องไปลองรถมาเป็นไงบ้างพอได้นะ
ใช้ได้ใช้ได้
เยี่ยมรถเบอร์เดียวป้ายแดงรถเบอร์เดียวไม่ใช่คนขับแขนด้วนไม่ใช่นะ
เยี่ยมใช่
โอ้โหฝนตกฟ้าร้องก็ ทำอะไรพีพีไม่ได้ฮะ เอฟ ซี นี่มาจากไซน้อยเลยนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ด้วยนะครับ ของเหลวด้วยนะครับแล้วก็โอนทะเบียนให้ด้วยนะครับแล้วก็ไปส่งฟรีใส่สไลด์ให้ด้วยนะครับวันนี้มาลองรถอย่างเดียวแล้วก็กลับบ้านเลยนะครับที่เหลือพีพีจัดให้ เดี๋ยวมาดูกันเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ดีกว่าจุกกู้ คุณพี่ มาเปลี่ยนแบตเตอรี่เลยดีกว่าขายแบบ สุดๆฮะ นี่ พี่ร้านแบตเตอรี่เรานี่ก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันฮะ นี่แบกแบตเตอรี่ใหม่ลุยฝนมาเลยขอบคุณมากนะโอ้โหน้ำตาจะไหลลูกค้ามาจากไซน้อยพอดีนะครับรบกวนหน่อย ใหม่แกะกล่อง สาม เค แบตเตอรี่แรงดีไม่มีย้วยยาบยุบยิบ มา เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคุณพี่ อย่างนี้เรียกว่าแกะกล่องได้ยังน้องนิวหรือว่าแกะห่อ
พ่อแก่นี่สุดยอดเลยเนี่ย
เสียงนี่ใช้ได้นะ สาม เค แบตเตอรี่ แรงดีไม่มีย้วยแยบ
ต้องมีเสียงนะ
โอ้โหอยากขยี้มาก แค่นี้เอาเปิดหน่อยนะฮะมือข้างเดียว
โอ้ก็เห็นเปิดแล้วอ่ะ
แต่นิดหน่อยนิดหน่อยช่วยพี่เขาหน่อยนี่พี่เขาอุตส่าห์ลุยฝนมาเลยที่เจ้าของร้านแบตเตอรี่แล้วเนี่ย สนิทกันบอกช่วยหน่อยลูกค้ามาไกลที่ดึง แล้วนี่ไม่ได้ซีซัวนะมีหนีบแบบเลี้ยงขั้วไว้ก่อนด้วยแล้วค่อยถอดนะไม่ได้มาดึงออกทันทีนะ มืออาชีพนะจ๊ะแบตยังไม่ได้เก่านะแต่เปลี่ยนไปเลยจะได้สบายใจจุ๋ยๆ อันนี้เป๊ะครับมาตรฐาน
จะได้น้อย
นี่ฮะใช่ถูกต้องครับเนี่ยเรามีไฟเลี้ยงไว้อยู่พอเราเสียเข้าไปใหม่เนี่ยนะปลอดภัยหายห่วง ใหม่เอี่ยม แกะกล่องก็เลยทีเดียวเฉียวรับประกันหนึ่งปีนะสามเกมแบตเตอรี่ อ่ะเก็บเลย ขยันมากเนี่ยซึ่งปีนี้นี่บอกเลยว่าโบนัสนี่ต้องมีนะ ยี่สิบเดือนอะไรนะ ไปซื้อมีกำหนดได้ คนเช้าบ่ายขึ้นไหวปะเนี่ย ใหม่ไม่ใหม่ฮะสิบสองศูนย์หกหกแปด นะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ เยี่ยมแวบๆ เอฟ ซี มาจากไซน้อยนะแม่จบกันอย่างชื่นมื่น บอกเลยว่าแถมจริงๆอ้าวสวัสดีครับ พี่นิว วันนี้ก็บอกว่าเป็นเบื้องหลังนะนำลูกค้าเข้ามาแล้วก็เขียนสัญญาจับมือหน่อยของมาก หน้าตาดีเนี่ยคุณพ่อนี่น่าจะหน้าตาดีนะคุณลูก ขอบคุณครับ <laughs> แซวลูกสาว <laughs> อ่ะเรียบร้อยพี่ต๋องสวัสดีครับ
ครับผม
ขอสัมภาษณ์สักนิดนึงบริการที่นี่พอใช้ได้ไหมคุณพี่
โอ้โหสุดยอดครับผมแนะนำเลยฮะแนะนำ
ได้อยู่นะ
โอเคเลยครับ
จริงใจ
แล้วเฮียนี่ เจ้าของร้านนี่น่ารักมาก
โอ้ใจดีนะ
ใจดีแถมสะบั้น
<laughs> โอ้ขอบคุณมากครับไม่พอเราเจอ
ครับ
เอฟ ซี ที่คุยกันน่ารักน่ารักเราก็รู้สึกเราก็ยินดีที่จะให้นะครับ
อบอุ่นอบอุ่นครับอบอุ่น
ขอบคุณมากๆเลยอันนี้มาจบปีออสไปเนาะ
ครับผม
ผมแถมอะไรบ้างนะเยอะเนาะโอนทะเบียนภาษี น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แบตเตอรี่ใหม่
ของเหลว ขนส่ง
ส่งให้ฟรี
อ่า
แล้วก็อะไรกันน้ำมันเต็มถังอีก
อ่าใช่
แล้วก็เช็คยี่สิบสี่รายการให้ด้วย
โอเค
ไปส่งฟรีถึงบ้านเลยอ่ะไม่รบกวนพี่ต๋องขอบคุณมากๆสวัสดีครับยินดีดีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆอย่าลืมเลขทะเบียนนะไปสักนิดนึง
โอ้โหขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับเฮีย ครับผมครับผม ครับผม
ที่นี่ชอบให้โชค <laughs> สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้นี่มาครบเลยนะครับนี่มากับ นี่ครับแหมน้องสาวน่ารักก็นะครับขับรถพามานะครับมาดูรถกันโอ้นี่ขายไปหลายคันมากนะถ้าเพื่อน เอฟ ซี ท่านใดอยากจะได้บริการดีๆแบบนี้นะครับก็ติดต่อมาที่พีพีได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝนตกก็ ก็ทำอะไรพีพีไม่ได้จริงๆขอบคุณครับ